ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระเหรียญไม่มีห่วงนะครับ พระเหรียญไม่มีห่วงรุ่นนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ ว่า เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะครับ สร้างปีไหนนะครับพศอะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับว่า พระเหรียญนี้เป็นเนื้ออะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับ พระเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพระครูนะครับ เป็นเหรียญพระครูสุนทรนะครับ บุญญานิวัฒน์นะครับ บุญญานิวัฒน์นะครับ ครับ บางคนอาจจะไม่เคยรู้ได้นะครับว่า แต่ชื่อเต็มๆของท่านนะครับ เป็นพระครูนะครับ พระครูสุนทรนะครับ บุญญานิวัฒน์นะครับ แต่ชื่อเล่นของท่านน่าจะเป็นหลวงพ่อรอดนะครับ เพราะว่าเขียนไว้ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อรอดนะครับ ทุกท่านว่าเป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อรอดที่เป็นเกจิดังนะครับ แต่อันนี้เป็นเกจิใหม่นะครับ เกจิใหม่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับดูนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้จะเป็นคราบที่สะท้อนแสงนะครับ จะเป็นคราบคล้ายๆว่าคราบเขม่าตะกั่วนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคราบ ประหลอดก็ได้นะครับ เป็นคราบประหลอดนะครับ ผสมประหลอดนะครับ ตะกั่วผสมประหลอดนะครับ ครับ ดูคร่าวๆแล้วก็หน้าตาของหลวงปู่ท่านก็ไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ดูไกลๆนะครับ จะเป็นเหมือนมิตินะครับ เหมือนท่านจะมียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ หน้าอวบหน่อยนะครับ แต่โครงสร้างจะไม่ค่อยคมชัดประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดูสดสวยสวยสดงดงามนะครับ แต่ตัวอักขระอักษรตัวหนังสือไทยนะครับ จะคมชัดนะครับ จะมีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นครึ่งๆลางๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ครับ ก็ดูประมาณคร่าวๆนะครับ ดูนะครับ ดูไกลๆนะครับ จะดูไกลๆ อันนี้ดูใกล้ๆนะครับ ครับ เหรียญก็จะเล็กนะครับ กูกรอบผมก็แกะมานะครับ ได้มาหมาดๆนะครับ กรอบก็กรอบเก่านะครับ สแตนเลสเก่านะครับ สแตนเลสเก่า ทุกวันนี้ก็สแตนเลสทุกวันนี้ก็ถูกนะครับ สแตนเลส20 บาทนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ตามจริงนะครับ สแตนเลสยุคเก่าๆนะครับ จะประมาณ 80 บาทเดี๋ยวนี้ 20 บาทนะครับ เขาว่าทำไมถึงถูกครับ เพราะว่าสแตนเลสทุกวันนี้นะครับ จะบางนะครับ จะบางนะครับ ครับ มาดูกันต่อนะครับ ครับ มาดูโครงสร้างของเหรียญนะครับ สังเกตจะไม่มีห่วงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ท่านนะครับ อันนี้ก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ วิ่งสะบัดอยู่ขอบนี้นะครับ วิ่งสะบัดนะครับ จะส่องเป็นตะกั่วก็ยังมีเส้นขนแมวนะครับนะครับ จะมีเส้นขนแมววิ่งวิ่งตรง ศีรษะท่านก็มีนะครับ แต่ต้องลงกล้องนะครับถึงจะเห็นนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นพอลางๆนะครับ เห็นพอเฉมๆนะครับเห็นพอลางๆนะครับ แต่ก็สวยสดงดงามนะครับเหรียญนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่คิดว่านะครับเป็นเหรียญที่ผมคิดว่านะครับ เป็นเหรียญที่น่าจะเป็นเนื้อพิเศษของท่านนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับส่วนมากก็จะเป็นเนื้อทองแดงทองเหลือง อย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับก็น่าจะถือว่าน่าจะเป็นเนื้อที่พิเศษและหายากนะครับ เป็นเหรียญที่พิเศษและหายากชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ แบบหนึ่งนะครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับก็จะ เป็น นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับเป็นออกเนื้อตะกั่วแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเป็นเนื้อตะกั่วแล้วนะครับ นะครับจะเป็นผิวขาวๆอย่างนี้น่าจะเป็นผิวประหลอดนะครับ น่าจะเป็นผิวประหลอดนะครับ ครับต่อมาก็ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่านะครับจะเป็นรุ่นหนึ่งของท่านนะรุ่นเมตตาบารมีนะครับรุ่นหนึ่งนะครับน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งของท่านเลยนะครับ ออกวัดนะครับ บ้านแก้งนะครับวัดบ้านแก้ง อำเภอนาดีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้น่าจะจัดสร้างนะครับพ.ศ. 2500นะครับ52นะครับ52แล้วก็53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63โอ้ผ่านมาเกือบ10 ปีนะครับเป็น10 ปีนะครับเหรียญ นี้นะครับถือว่าเก็บไว้ได้ดีนะครับเก็บไว้ได้ดีมากนะครับเหรียญนี้ ผมก็ได้มาเก็บไว้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ หลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดก็เป็น แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หลวงปู่รอดนะครับชื่อก็รอดรอดนะครับรอดแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างนะครับ รอดทุกอย่างนะครับ ชื่อเต็มๆของท่านก็พระครูนะครับพระครูสุนทรนะครับ บุญญาธิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ มือสั่นนะครับโทษทีนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าคิดว่านะครับ พระพื้นที่แถวปราจีนบุรีนะครับก็ขึ้นมาทางอุดรก็เยอะนะครับ แปลกนะครับ ผมว่าคิดว่านะครับ ท่าน หน้าตาท่านนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ดูนะครับ ผิวผมว่านะประหลอดแน่นอนครับ เนี่ยตะกั่วนะครับ ตะกั่ว น่าแสดงว่าน่าจะเป็นตะกั่วเก่านะครับ มาทำนะครับ ก็ขอบขอบก็เป็นรอย ตัดลงแบบเรียบๆนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยเห็นรอยฟัน นั้นฟันตัด เหรียญก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเนียนมากกว่านะครับ หรือว่าน่าจะเจ้าของเก่าเขาใส่กรอบมานะครับ ใส่กรอบนี้นะครับนี่นะ ใส่กรอบนี้มานะครับ ครับก็ถือว่าพระเกจิ องค์ใหม่องค์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ น่า ถ้าใครมีน่าจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ บูชานะครับ หรือเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นทางพุทธพาณิชย์ก็เก็บไว้ พูดตรงๆนะ เก็บไว้ขายนะครับ ครับ ก็ถือว่า ถ้ามีอีกเหรียญก็น่าจะเก็บไว้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีมานะ เพราะว่าท่านอยู่ไกลเกินนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ ก็ถือว่าฟุกนะครับ ที่ผมได้ พระองค์นี้มานะครับ ถือว่าได้พระองค์นี้มา ถือว่าฟุกนะครับ เพราะว่า คนพื้นที่ก็ต้องเก็บนะครับ แต่อันนี้ผมอยู่ไกลกว่าปราจีนบุรีนะครับ ก็ยังได้นะครับ ก็ถือว่า เป็น บุญของผมนะครับ ที่ได้บูชามานะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามผมเลยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ